หยิบถุงมันฝรั่งขึ้นมา คุณอาจจะเห็นวงกลมสีเล็กๆ ผู้ผลิตทำขึ้นเพื่อทดสอบสีที่จะใช้กับบรรจุภัณฑ์ในภายหลัง วงกลมดังกล่าวเรียกว่าแผ่นแปะควบคุมสี แผ่นแปะเหล่านี้ช่วยแน่ใจว่าสีและบรรจุภัณฑ์จะไม่เสียเปล่า ถ้ามันหลุดออกอยู่ ผู้ผลิตจะรู้ว่าสีของบรรจุภัณฑ์ทั้งหมดจะหลุดออกไปด้วย บล็อกเหล่านี้ช่วยเครื่องพิมพ์ค้นหาส่วนเกิน หรือข้อบกพร่องของสีและแก้ไขปัญหาได้ ในบางกรณีคุณจะไม่พบวงกลม แต่ไม่ต้องกังวล เป็นเพราะบางครั้งส่วนที่เป็นแผ่นสีอาจถูกตัดออกจากบรรจุภัณฑ์ ดูที่แกลลอนนมให้ดี ข้างใดข้างหนึ่งมันมีวงกลมบุ๋มเข้าไป มันมีไว้เพื่อให้แกลลอนทนทานยิ่งขึ้น และป้องกันไม่ให้แตกหักตกลงพื้น วงกลมนี้ช่วยของเหลวมีพื้นที่เพิ่มขึ้น ถ้ามันขยายตัว นอกจากนี้เมื่อใกล้ถึงวันหมดอายุ จุลินทรีย์ในน้ำนมจะเริ่มผลิตแก๊ส แก๊สเหล่านี้รวมตัวกันอยู่ข้างในมากขึ้นเรื่อยๆ แรงดันในแกลลอนจึงเพิ่มขึ้น ต้องขอบคุณวงกลมนี้ที่ทำให้แก๊สขยายตัวได้ ซึ่งทำให้แกลลอนไม่ระเบิด บาร์โค้ดเกือบทั้งหมดมีแถวตัวเลขยาว ถ้าสแกนบาร์โค้ดไม่ได้ด้วยเหตุผลบางอย่าง แคชเชียร์ก็กดตัวเลขแทนได้ ตัวเลขมักจะประกอบด้วย 12 หลัก หลักแรกระบุประเภทสินค้า ตัวอย่างเช่น 2 ใช้สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ชั่งน้ำหนัก เช่นเนื้อสัตว์ และ 3 ใช้สำหรับสินค้าที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ ตัวเลข 5 หลักถัดไปคือรหัสของผู้ผลิต ซึ่งจะให้ข้อมูลว่าบริษัทไหนผลิตผลิตภัณฑ์ดังกล่าว ตัวเลข 5 หลักถัดไปคือตัวระบุของผลิตภัณฑ์นี้ เช่นแอปเปิลหรือส้ม ตัวเลขสุดท้ายเรียกว่าเลขเช็ค มีไว้เพื่อควบคุมว่าส่วนอื่นๆถูกป้อนอย่างถูกต้อง มีสูตรเฉพาะในการคำนวณตัวเลขนี้ และการใช้ของผลิตภัณฑ์แต่ละรายการ ถ้าพิมพ์บาร์โค้ดไม่ถูกต้อง และตัวเลขสุดท้ายไม่ตรงกับที่พิมพ์ก่อนหน้านั้น คอมพิวเตอร์จะแจ้งให้แคชเชียร์รู้ว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น นอกจากนี้ยังมีสติกเกอร์ที่มีตัวเลขบนผลไม้อีกด้วย พวกมันไม่ใช่เลขสุ่มแน่นอน พวกมันระบุว่าผลไม้ถูกปลูกยังไง รหัส4หลักหมายความว่าผลไม้นั้นปลูกตามปกติ ซึ่งหมายความว่าอาจมีสารเคมีและยาฆ่าแมลงได้ เพราะงั้นทางเลือกที่ดีที่สุดของคุณควรเป็นผลไม้ที่มีตัวเลข 5 หลัก แต่ระวังล่ะ ถ้าตัวเลขนี้ขึ้นต้นด้วย 8 แสดงว่าผลไม้นั้นผ่านการดัดแปลงพันธุกรรม ผลไม้ที่ดีที่สุดที่ควรเลือกคือผลไม้ที่มีรหัส 5 หลักที่ขึ้นต้นด้วย 9 ซึ่งหมายความว่าผลิตภัณฑ์ได้รับการรับรองว่าเป็นออร์แกนิก ที่ก้นขวดพลาสติก คุณมักจะสังเกตเห็นเครื่องหมายที่มีรูปสามเหลี่ยม และตัวเลขอยู่ตรงกลาง ตัวเลขนี้ระบุชนิดของพลาสติกที่ใช้ในการผลิตขวด รหัสเหล่านี้ช่วยผู้คนและศูนย์รีไซเคิลในท้องถิ่นจัดเรียงการส่งคืนได้ ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นที่ทำจากพลาสติกประเภทหนึ่งโพลีเอทิลีน เทเรฟทาเลตหรือเพทและ 2 ซึ่งเป็นโพลีเอทิลีนที่ผลิตจากแก๊สเอทิลีนนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ประเภทที่ 3 เป็นพลาสติกที่ใช้ทำของเล่นพลาสติก และของใช้ในครัวเรือน รีไซเคิลไม่ได้ พลาสติกประเภทอื่นๆทั้งหมดนำกลับมาใช้ใหม่ได้ กระเป๋าเป้หลายๆใบมีแผ่นสี่เหลี่ยมนี้ โดยมีรอยผ่าสองข้างที่ด้านหน้า มันเอาไว้ใช้ห้อยอะไรก็ได้ เช่นขวดน้ำหรือรองเท้า มันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งถ้าคุณเดินทางไป หรือไปเดินป่าซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องถือของทั้งหมดเอง ทางเท้าบางแห่งมีแผ่นที่มีปุ่มเล็กๆ ปกติแล้วเราไม่ค่อยให้ความสนใจกับพวกมันมากนัก แต่มันสำคัญมากสำหรับผู้พิการทางสายตา แผ่นเหล่านี้ส่วนใหญ่บอกให้คุณรู้เรื่องความลาดชัน ที่นำไปสู่ทางม้าลาย บอกเกรดของโรงเรียนมาสิ A B C D และ F ฉันคุ้นเคยกับ F ดีเลยล่ะ แต่ทำไมไม่มี E ล่ะ ระบบการให้คะแนนปัจจุบันมีมาตั้งแต่ปี 1897 ในตอนแรกมีตัวอักษรทั้งหมดจาก A ถึง E A หมายถึงยอดเยี่ยม และมีค่าเท่ากับ 95-100% B คือดี เท่ากับ 85-94% C เป็นพอใช้ 76-84% D หมายถึงผ่าน เทียบเท่ากับ 75%ต่ำกว่านั้นมี E หรือตก แต่หลังจากนั้นไม่นานก็เปลี่ยนเป็น F สำหรับ fail หรือตก ฟังดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น E สับสนได้ง่ายกับ excellent หรือยอดเยี่ยม เพราะงั้นทุกวันนี้จึงไม่มี E อีกต่อไป ยีนมีกระเป๋าใบเล็กๆ และถึงเวลาเรียนรู้แล้วว่ามันมีไว้ทำไม กระเป๋าเหล่านี้มีมาตั้งแต่กางเกงยีนถูกคิดค้นขึ้นครั้งแรก มันถูกคิดค้นโดยลีวาย สตราท์ย้อนกลับไปในปี 1873 เดิมทีกางเกงยีนทำขึ้นสำหรับคาวบอย และกระเป๋ามีไว้สำหรับใส่นาฬิกาพกโดยเฉพาะ นอกจากนี้ซิปหลายๆอันยังมีตัวอักษร YKK อยู่ด้วย มันคือตัวอักษรเริ่มต้นของโยชิดะโคเกียว คาบุชิกิ ไคชะ ซึ่งแปลได้ว่าบริษัทโยชิดะ Manufacturing Shareholding มันเป็นบริษัทญี่ปุ่นที่เป็นผู้ผลิตซิปรายใหญ่ที่สุดในโลก เพราะงั้นซิปทั้งหมดที่พวกเขาผลิตจึงมีชื่อย่อของบริษัทกำกับไว้ มีการประมาณการว่าพวกเขาผลิตซิปทั้งหมดครึ่งหนึ่งของโลก นั่นเป็นสาเหตุที่คุณเห็นซิปแบบนี้บ่อยกว่าแบบอื่น ไปต่อกันที่หน้าว่างในหนังสือที่คุณเห็นในตอนท้ายของหนังสือหลายเล่ม จำนวนหน้าว่างเหล่านี้มักมีขึ้นอยู่กับจำนวนหน้าทั้งหมดในหนังสือ ประเด็นคือหนังสือส่วนใหญ่พิมพ์บนกระดาษแผ่นใหญ่ที่เรียกว่า signature signature เหล่านี้มีหน้าที่พิมพ์หลายหน้าในแต่ละด้าน จากนั้นพวกมันก็ถูกตัดเพื่อทำหนังสือ หลายหน้าอาจประกอบด้วยหน้า 4 หน้า หรือตัวเลขอื่นที่หารด้วย 4 ได้ เพราะงั้นหนังสือที่มีทั้งหมด 300 หน้า ก็จะพอดี และจะไม่มีหน้าว่างเหลืออยู่ แต่ถ้าหนังสือมี 303 หน้า จะต้องมีหลายหน้าเพิ่มเติม หน้าพิเศษเหล่านั้นจะยังคงว่างเปล่า มักจะมีการทำเครื่องหมายด้วยคำว่าบันทึก หรือตั้งใจเว้นว่างหน้านี้ไว้ เพื่อให้ผู้อ่านรู้ว่าไม่ได้มีข้อมูลสำคัญขาดหายไป ลูกบาสเกตบอลมีจุดเล็กๆ อยู่เต็มพื้นผิว เกมนี้เล่นด้วยมือ และสิ่งสำคัญคือลูกบอลต้องไม่ลื่นหลุดจากมือผู้เล่น ยิ่งวัตถุมีจุดสัมผัสบนพื้นผิวมากเท่าไหร่ แรงเสียดทานก็จะยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น และโอกาสที่วัตถุจะไถลผ่านพื้นผิวก็จะยิ่งน้อยลงด้วย สมัยก่อนมีการเล่นบาสเกตบอลโดยใช้ลูกฟุตบอล และมันก็ไม่ใช่ความคิดที่ดี พื้นสนามบาสก็ลื่นมากด้วย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เล่นแทบไม่ได้เลย ผู้เล่นต้องระวังมากถ้าต้องการควบคุมบอล เพราะงั้นในไม่ช้าลูกบอลก็ได้รับการออกแบบใหม่ มีจุดจำนวนมากที่ทำหน้าที่เป็นจุดเสียดสี บาสเกตบอลก็เป็นสีส้มด้วยเหตุผลเดียวกัน มีการคิดค้นเกมในปี 1991 และจนถึงปี 1950 ลูกบาสมีสีน้ำตาล แต่ครั้งหนึ่งโค้ชของทีมมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ตัดสินใจว่าบอลดังกล่าวมองเห็นได้ยากเกินไปสำหรับทั้งผู้เล่นและแฟนๆ เขาจึงทำงานร่วมกับบริษัทแห่งหนึ่ง เพื่อพัฒนาลูกบอลที่มองเห็นได้ชัดเจนขึ้น พวกเขาทำให้มันเป็นสีส้ม ลูกบาสเกตบอลสีส้มถูกใช้ครั้งแรกในปี 1958 และทุกคนชอบมันมากจนตัดสินใจคงสีนี้ไว้ ทำไมหุ่นยนต์ถึงคลิกช่องทำเครื่องหมายฉันไม่ใช่หุ่นยนต์ไม่ได้ พวกมันทำได้ แต่สิ่งที่ Google สนใจจริง ๆ คือทำยังไงต่างหาก ถ้าเป็นคน พวกเขาจะต้องใช้เวลาพอสมควรในการคลิกที่ช่องนั้น นอกจากนี้จะมีการเคลื่อนไหวของเมาส์ แต่หุ่นยนต์จะแตกต่างโดยสิ้นเชิง ขั้นแรกมันจะดาวน์โหลดหน้าเว็บ และเลือกช่องนี้ทางโปรแกรมแบบไม่ต้องเคลื่อนไหวเลย ความแตกต่างนี้ทำให้ Google พิสูจน์ได้ว่าคุณเป็นมนุษย์ ทำไม W ถึงเรียกว่า W ไม่ใช่ W ภาษาอังกฤษมีพื้นฐานมาจากภาษาลาติน ในภาษาลาตินไม่มี W แต่มีตัว U ที่ออกเสียงเหมือน W ทุกอย่าง แต่ต้องวางไว้หน้าสระเท่านั้น ตัวอย่างเช่นม้า คือ equus ในภาษาลาติน และนั่นคือตัวอักษร W ที่ออกเสียงเหมือนกับตัว W ต่อมาผู้คนเริ่มใช้ UU เป็นตัวอักษรแยก เมื่อมีการใช้แท่นพิมพ์ พวกเขาก็เริ่มเขียน UU เป็น VV ต่อมาไม่นานตัวอักษรก็ถูกรวมเข้าด้วยกัน และ W ก็ปรากฏขึ้น แต่ชื่อเดิมยังคงอยู่ ถ้าคุณเทของเหลวลงบนกางเกงยีน จุดนั้นจะเข้มกว่าผ้าส่วนอื่น ในความเป็นจริง มันไม่ได้เข้มขึ้นเลย เราเห็นแบบนั้นเองเป็นเพราะแสงที่สะท้อนกลับจากวัตถุมาเข้าตาเรา ในความมืดคุณแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย เพราะไม่มีแสงสว่าง แต่ยิ่งสว่างและมีแสงสะท้อนกลับมากเท่าไหร่ สิ่งของก็จะยิ่งดูสว่างขึ้นเท่านั้น เมื่อบางสิ่งเปียก แม้ว่าแสงจะได้รับปริมาณเท่ากัน แต่บางส่วนก็ถูกดูดกลืนไป แสงสะท้อนกลับน้อยลง และวัตถุดูมีสีเข้มขึ้น